เป็นทางขึ้นเขาไปหา Wan Phaya Nakharat นะครับผม อ่า ใกล้จะถึงนะครับนาใช้เวลาอีกสักพักนะครับผม ก็ นี่นะครับ ก็มาถึงริมป่าแล้วนะครับ จะขึ้นไปตามหาว่านนาคราชนะครับผม ครับริมป่าจะมีป่ายางด้วยนะครับ ให้ไกลไหมครับอาจารย์
ยังไม่ไกลแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว
ยัง อ๋อใกล้จะถึงแล้วอาจารย์
เออ
ประมาณสามสี่ร้อยเมตรนะครับ ถึงจะถึงที่ อ่าพญาว่านนาคราชก็อยู่นะครับผม
มันมีด้วย
พญาว่านนาคราชตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เหมือนกับใน Google นะครับผมใน Google ถ้าพิมพ์เข้าไปมันจะขึ้นอีกแบบหนึ่ง แต่ตัวนี้ก็จะอยู่กับดินนะครับผม
อยู่ผาอยู่หน้าผา
อยู่กับหน้าผานะครับ เป็น จะบอกว่าเป็นไม้เลื้อยก็ไม่ไม่เชิงนะครับผม เพราะว่า เขาจะยืนต้นนะครับผม ก็เข้ามาในป่าก็เจอต้นว่านที่ ต้องการนะครับ ที่อยู่เยอะเลยนะครับผม ไปอยู่เป็นกลุ่มนะครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้ามาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ใบลำต้นก็จะอยู่อย่างนี้นะครับผม นะครับ เป็นใบนะครับนี่
ลำต้นก็
ลำต้นก็จะอยู่แบบลายๆอย่างนี้นะครับ กับอันนี้ต้นต้นนี้ยังห่อนนะครับผม
มีต้นแก่
ลำต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
อืมต้นแก่ดี
ต้นนี้ต้นนี้ต้นแก่นะครับ แบบลายนะครับ นะครับอันนี้เป็นใบนะครับผม ส่วนเป็นรากของเขาก็ ครับเดี๋ยวผมให้เลยให้ดูรากนะครับผม นี่นะครับ ขนาดลำต้นนะครับ โคนนะครับโคนรากนะครับ อยู่อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับผม นี่ลักษณะโคนรากนะครับผม นี่นะครับก็คือว่านพญาว่านนาคราชนะครับผม อันนี้เขา มันอ่าเขากันด้านไหนบ้างครับอาจารย์ อธิบายหน่อยครับผม
ต้นก็ตัดตำใส่หลอดตะกรุด อ่าด้านมาวุธก็ได้นะครับผม
อืม
อืมแล้วก็กันสัตว์มีพิษ เอาเอาลำต้นแล้วก็เอาไปขนกับน้ำมะนาวนะครับผมใช้ใส่แผลเวลาโดน สัตว์มีพิษกัดต่อยครับผม
อ๋อพุทธคุณดีอย่างนี้เองครับผม
อ่าครับผมเป็นว่าหายากนะครับมันชอบอยู่ที่บน บนภูเขาที่มีความชื้นสูงนะครับ
ครับ
เออ เนี่ยผมก็เรียนรู้มาแค่นี้ครับเรื่องว่านชนิดนี้ครับผม
ครับแต่ดีนะครับอาจารย์นี่เป็นของดีเลย
ใช่ใช่ครับผมเนี่ย
ครับ ลำต้นนะครับที่ว่าตัดแล้วนะครับ ได้มาไม่เยอะนะครับใส่หลอดตะกรุดนะครับผม กันสัตว์มีพิษนะครับต่างๆนะครับสัตว์เขี้ยวงานะครับผม ด้าน เมตตาก็ดีนะครับผมส่วนคนที่ว่าโดนสัตว์มีพิษนะครับต่อยนะครับเขาจะเอาไอ้ ข้างในเนี่ยครับมันจะเป็นไส้นะครับเป็นไส้นะครับของเขานะครับอยู่ ต้องรอแห้งนะครับแล้วก็คนกับน้ำมะนาวนะครับไปทาที่โดนขัดนะครับผม ก็จะดูดพิษนะครับ นี่นะครับกับพิษได้นะครับผมตัวนี้นะครับ